โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน RoV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE เติม RoV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
On the red team.
เป็นเวเลอร์ มันมาพร้อมคู่กันกับไอริ
Toro
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
late game ไม่ได้นะ ยอนมันรูด
ได้ดิ
รูดโคตรเจ็บ
นี่ก็เรียนนั่นแหละ
อย่ามาแย้มกับกระทิง
อาญากับเมดกลาง
เจอบ่อยอย่างวะ
เฮ้ยไอ้นี่อยู่นี่ไอ้ยกูมาผิดเลนแล้วบอกว่าวะ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เออ เบลเลสดีกว่าพี่บอม
มาผิดเลน
ระวังเขาของข้าให้ดี
ขอขอขอ
เอามาดิ เอา เอาหมดเอาหมด โอ้โห เอาหมดไม่สนลูกใครลากออกมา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 
มา
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
ตีดิตีดิตีดิ เออ เดินขนาดนี้แล้วโอ้โห
เอาน้องกลาง
พี่บอมกลับไปเกียร์กลางก่อนให้ลงมา ไอ้หนุ่มจะตีนี่
อืม
เอาดิดิ
เฮ้ย อย่ามาแย้มกับกระทิง
ถ้ามาโยนอยู่ล่างเหรอ
คือมัน
สลับเลนกันเหรอ
สลับกัน กลางโดนกลางโดน
ไม่ทัน
First blood.
ไปบ่ทันดักก็ได้มั้ง
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปดิ ได้อาญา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 โลอาญาอาญา ไม่ใครตีอาญาเลยวะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮ้ยอาเลน
ตายเอ้ย
Been defeated.
หายว่ะเมื่อกี้ถ้างั้นได้หมดเลยว่ะฮอนโทษ
อะไรหาย
หาย
อะไรหาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เน็ต
แล้วมาหายแต่ตอนไหนเนี่ยอู้
เมื่อกี้มันค้างเลยผมก็ว่ามันเป็น
ไม่ได้
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่ง
หาอะไรวะ
เพราะว่าไม่เติมเลย
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
ไม่งั้นเมื่อกี้ได้หมดเลย
โจมตี เอาเลน
พี่ คนนะ
มาปล่อยปล่อยปล่อย
เคลียร์กลางก่อนเด้อ
ปล่อยปล่อยหนุ่ม เอามังกรมาเตรียมมังกร เคลียร์ wave แล้วกันนะเคลียร์แล้วมาเตรียมมังกรมา
เดี๋ยว
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
จะลงไปเติมล่างทำไมเฮ้ยอาเลนนี่ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไปที่ไป
ปล่อยมันเร็วก่อน
Dragon has been
ดักอย่าลงมาดักนะนุ่มปากบนทีอย่าให้มันขี้หัวละ
Slayer has been defeated.
ขวาเยอะใช่ไหมเอาขวาเยอะเอาขวาเยอะ อย่าโดนมันขี่หัวนะ
ทุย อย่ามาแย้มกับกระทิง
ฉีดเขามอบไปแล้ว
ไม่ขี่หัวก็แดดออกได้นะ ต่อไปเรื่อยต่อเรื่อยต่อถอยมาถอยมา
ยิงมานะตอนนี้นะ
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย
รอ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จ่ายว่ะจ่ายแพงไปกลางโดนนั่นนะเรียบร้อยกลาง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยไม่ทัน
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
ยิงนี่นี่เอาดิดิเอาดิ
An ally has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy.
ป้อมได้นะป้อมได้ยิงป้อม
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
ยิงป้อมยิงป้อมอันติ 5 วิอันติ3วิ3 วิเอานะ1 2 3ใส่เลย
โอหังนะ
You have defeated an enemy. You have been defeated.
ฉันจะไม่ลืมนะ
ไม่เป็นไร
เออ
ตัดเลยไม่เป็นไรหรอก
อาญาไม่มีอะไร
ทำไมเน็ตมันพังจังวะ
แต่ลิงโอ้ลิง ต้องไปเอายอนแล้วปะ
ปกป้องเอทานอร์เยี่ยงชีพ
มันสลับแล้ว สลับเลนแล้ว
ลิงสู้โยนไม่ได้
ได้ล่างครับ
นี่
มันยังไม่เลนนะ ไม่คีไม่ขึ้นคีเลยนะ ได้อยู่นะต้นเกมนะ
สู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสู้กับมันเนี่ยมึงเคลียร์คลิปแล้วก็จบแล้วมึงจะไปตีกับมันทำไม
ถอยมาให้หมด
ถ้ามันใจขนาดนั้น
กระทิงดุมาแล้ว
เดี๋ยวกลางเข้าว่ะพี่
ย่า
ต้องรออีเวฟว่ะ กลางโดนเนี่ย
หลีกไป
กลางหนักหน่วง
กระโดดทุบ
An enemy has been defeated.
นี่จะตาย
Have defeated an enemy.
ได้ดิ ยานนั้นปล่อย มันดูดเลือดนะน่ะ
ลุยแล้วนะ
ว่าแล้วมันดูดเลือด
แต่บนนั้นได้ไหม
มันดูดเลือด แม่งดูดเลือด
Your team has destroyed a tower.
ไอ้หนุ่มมาดิ
You have
ปล่อยให้มันดูดเลือดเล่นนะ
ไอพี่ออกตัดเลือดให้
กลัวอีก โดนลิงตายนะเมื่อกี้มึงโดน ลิง
ต้องการที่จะระบาย
อยู่นะครับ
ของข้า
ว่าแล้วทำไม Toro มันได้คิวมันเอาระเบิด
เอาระเบิดดิครับ ระดับผมต้องระเบิด
ทุย
ครับครับ
อย่ามาแย้มกับกระทิง
เอากลางขึ้นเลย เอากลางไม่ได้ปะ เอาล่างหน่อยพี่ ได้ปะน่ะเดี๋ยวกักอาเลนให้เดี๋ยวกักอาเลนให้อาเลนลงอาเลนอยู่
น่าจะได้ ไปเลยไปเลย
ไม่ทันปะ
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
ตีป้อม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 ได้ไม่รอดตีเลยตีเลยตีป้อม ป้อมป้อมป้อมเออเลย
Team has destroyed a tower.
ก่อน ไม่ลืมล้าง
ระวังระวังไม่มีเกาะไม่มีเกาะช่วยนะถอยมาถอยถอยถอย
ก่อนนะจ๊ะ
ไม่มีบอมถอยถอยนะไอ้บอม ลิงกังกังจริง
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
กลางว่ะขาดกลางไปเอากลางบนโอ้ลิง
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แม่ข้าจะทุบ หน้าเจ้า
Your tower has been destroyed.
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เอากลางให้ได้ก็พอ
นี่คืออาณาเขตของฉัน
ได้แล้ว
Super creep ถูก
ย้อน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 
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเอ้
โอ้โหตอนนี้โดดไป
An
ย
ก่อนวะ
ally has been defeated.
จดจำเทลอานัสไว้ให้ดี
วงหยานเท่านี้ ตามนี้นะ
You have defeated an enemy. Enemy bloodbath.
เฮ้ย
Enemy double kill.
มันออกควยอะไรนะมันเจ็บ
Shut down.
สะท้อนไงออกกรอบสะท้อนไง
สะท้อนมันก็ต้องเจ็บนี่แต่ว่ามันเจ็บสองคนไม่เฉยนี่อะไรมันถึงมัน
มาดิ
เจอยานคุณหน่อยเป็นไง เจอยานคุณหน่อยเป็นไง
เสริมก็
You have been defeated.
เจอยานคุณหน่อยเป็นไง
จำเทลอานัสไว้ให้ดี
ลิงโดนว่ะช่วยลิงช่วยมันก่อนดิเอามันก่อนดิ ตายนั่นน่ะ มันตบไปแล้วนะมันอันติไปแล้วนี่
An enemy has been defeated.
ขีดแทนมาหาแต่กูแต่บักกัน
ถอยไปให้หมด
ดักไปปะดักไม่เอาดักไม่เอา
กระทิงดุมาแล้ว
เออมันอยู่โน่นทั้งสองตัวนะ
มันจะเอาใช่ไหมไม่เอา กูอาจจะไม่เอา
ไป ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
อือหือ ย้อนว่ะย้อนเห็นย้อนละเดี๋ยว
อยู่
อยู่เอาซ้ายเอาซ้ายเอาซ้าย
สามอยู่สาม
ได้เวลา หมดขยี
เอ้อไม่ถึงว่ะ ปล่อยเลยปล่อย
ย่า
พี่บอมไม่มีอันติดิ อันติกี่วิพี่บอม ผมไม่มีอันตินะ
2 วิ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
10 วิเลยอะ เฮ้ยโป๊กมัน ลิงจะโดนอาเลนอยู่นั่นน่ะ
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
บนสองบนสองบนสอง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยสวนโอ้ยไม่ทัน
You have been defeated.
อัน อยู่กลาง
ลิงกูจะโดนอย่างเงี้ย
มันรอเลทเฮ้ย รอเลทตั้งสี่ตัว
เฮ้ย
ลุยไป
จริงจริง
โป๊กโป๊กโป๊กเฮ้ยลิงโดนอย่างเงี้ยลิง
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
มาอันติ
An enemy has been defeated.
ยาน จะเข้าจะเข้า ทันว่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย แล้วโดนอะไรแต่โอ้สะท้อนไอ้
An
เฮ้ยใครอยู่
ว่าแล้วไอ้ห่า
ally has been defeated.
ใครอยู่กับผมโอ้ไปหมดเลยเห
An enemy has been defeated.
รอ
Legendary!
ผ่านห้ามตายลิงกี้ไว้
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill.
แก่พวกเรา
เรียบร้อยลิง เอ้ยจุกลิงจุกลิงไม่มีบูน่ะ
ไม่รอดนะ
ช่วยมันให้ปะปิดทันปะ ตาย
An ally has been defeated.
เยอะว่ะ
แม่ข้าจะได้
เอาดิหยานไม่มีติ
ขยี้
Legendary!
อะไรล่ะ
Enemy has been defeated. Shut down!
เฮ้ยมันเกิดมันเกิด เฮ้ย
Enemy double kill! Double
เฮียหนุ่ม หนุ่มถอยมา
ไหนเล่า
ถอยหน่อยยิงยิงเออยิงถอยถอยยิงถอยถอยยิงถอยยิงถอย
อ๋อเจ็บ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 ไอ้สัตว์
ระวังเขาของข้าให้ดี
จะหนีอย่างเดียวเลยไม่ช่วย โอ้ย
เฮ้ยถอยออกมาอีกถอยมาอีก
ไอ้ปล่อยปล่อยมันไม่มาหรอก มาเข้ามาช่วยก่อน
ไปตั้งหลักอยู่เมื่อกี้ตั้งสติ
อย่ามาแย้มกับกระทิง
ช่วยดิ อย่าปล่อยตาย ช่วยได้ห่างๆห่วงๆอ่ะ
ถูกแล้วให้มันลง skill กับฮอนก่อนไง
ลงมาใส่เต็มที่แล้ว
จะหันมาหานี่
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
อ้าวห้ายอน
ไม่
บนสามเยอะนะเรือบนโดนปิดแล้วนะ
อยากไม่เอาก่อน
ลิงกูไปยังน่ะ
ทันไหมทันไหม
พี่บอมใจเย็นบอมใจเย็น
ย้อนอยู่ตัวเดียวย้อนอยู่ตัวเดียว
หยาน เออสวย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยไอลิงกังโดน
เห็นไหม ย้อนอยู่ตัวเดียวนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วอเลนอยู่ฝั่งซ้ายอย่าเพิ่งอย่าเดินเดินนะสนิทอ้อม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 หน่อยพี่บอม
เจ๊คุ้มผิวเมื่อกี้
การทุบหน้าเจ้าอย่างรุนแรงคือมารยาทของข้า
พุ่ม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 อยู่พุ่ม
เดินไปหาคนเดินไปหาคนต้องเคลียร์คลิปเดินไปหาคน
ไหนวะ
ย่า
พี่บอมโดนพี่บอมพี่บอมพี่บอมช่วยหายพวกมัน สนิทไปไหนวะกะยาไอ้นั่นน่ะอยู่นะเฮ้ยเปิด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 เลยเปิดเลย
ไฟไหม้หมดกระทิงดุมาแล้ว
กลางเข้าหน่อยวะหนุ่ม
Your tower has been destroyed.
ช่วงเวลาโกรธของข้าละ
Your tower has been destroyed.
ล่างว่ะ ล่างโดนว่ะล่างโดนว่ะ
ปิดปิดปิดเลยปิดเลย
มาดีมาดีวิ่งมาดี
ไม่มีใครหยุดข้าได้
ต่อเลยต่อเลยต่อสโลว์แหละ อย่าไปกลัวแค่นั้นแหละ
Double kill.
ล่างเข้าเอ้ย ฟาล่างพี่ฟาล่างพี่
An enemy has been defeated.
ขึ้นมาเลยหนุ่มขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่ง
ขึ้นมากลางได้ปะ
แต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
เคลียร์ตัวนี้ไว้ก่อนเคลียร์ตัวนี้ไว้ก่อนมันสองตัวนะ
เหลือตัวเดียวเหลือสองตัวไม่ได้
ไหมไหวไหม
ป้อมมาป้อมหน่อยดิมายิงป้อมหน่อยดิหนุ่มมาหน่อยวิ่งมาเลย
บนเราสูงนะบนเราสูงนะ
จบปะเนี่ย เต็มที่เอาเต็มที่เอาเคลียร์ไปเคลียร์ล่างมาเคลียร์ล่างขึ้นล่างได้ล่างได้หนุ่มเคลียร์เลยล่างเคลียร์ล่างขึ้นเลย
เลยจบเลยจบเลย
<laughs>
ให้วิ่งไปก็ไม่ทันหรอกคอนเนอะ
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.